สวัสดีค่ะ ปุ๊แอ๊บแบ๊วนะคะ เพิ่งกลับมาจากเซ็นทรัลพระรามสองค่ะ พอดีปุ๊เอาโทรศัพท์ไปให้ช่างเช็คดูนะคะ เมื่อคืนเนี้ย ปุ๊ไม่สามารถเล่นโทรศัพท์ได้เลย ไลน์ก็ส่งไม่ได้ รูปภาพก็ส่งไม่ได้ ในเฟซก็ ไม่สามารถส่งรูปได้ มันก็จะขึ้นบอกว่า ในแกลเลอรี่คุณไม่มีรูปภาพ ซึ่งก็งงมากเพราะว่า ใน แกลเลอรี่รูปภาพเยอะมาก เพราะว่าปุ๊เพิ่งไปถ่ายรูปมาแต่ มัน มันขึ้นว่าไม่มีรูปภาพ เข้าไปในอัลบั้มก็ ไม่สามารถเข้าไปดูได้ ปุ๊ก็กดปิดเครื่องเปิดเครื่องใหม่ ก็เล่นได้ดูได้ แต่ก็ พอจะลงลงไปได้รูปสองรูปมันก็เหมือนเดิม อาการเป็นเหมือนเดิม ปุ๊กดปิดเปิดเครื่องจนมือหงิกเลยอะ ก็โทรปรึกษาช่างเขาก็บอกให้เอาเครื่องไปดู วันนี้ปุ๊กก็ไปดู เขาก็บอกไม่ใช่ไวรัส เราก็ ให้เขาดูมันก็ปกติลงได้ ซึ่งงงมากเลย แต่พอ เรากลับมาบ้านก็ต้องเปิดปิดเครื่องอีก แต่สรุปคือเป็นอะไร ก็โทรถามช่างอีก ช่างก็บอกอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นที่ memory card รูปอาจจะเยอะเกินไป ปุ๊กก็ มานั่งลบรูปทิ้งไป เกือบหมื่นรูป ก็คือดีขึ้น แต่ก็เล่นได้ละ ดูรูปได้แล้ว แต่ว่าเมื่อวานที่ถ่ายรูปมาก็ไม่มีรูปก็เยอะ คือ คือถ่ายแต่ว่ารูปก็ไม่มี ก็แต่ก็ยังดีที่รูปก็ยังมีหลง หลง หลงเหลืออยู่บ้าง ก็ตอนนี้ก็ต้องดูว่ามันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกไหม จะสามารถ ส่งรูปทางไลน์ได้ไหม ทางเฟซได้ไหม ซึ่งตอนนี้ก็ยัง ยังส่งได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอีกเมื่อไหร่ ก็ลุ้นอยู่ว่า ขออย่าได้เป็นเลย เดี๋ยวจะพยายาม ลบรูปเก่าๆทิ้ง ลบวิดีโอทิ้ง คือปูเนี่ยเป็นคนถ่ายรูปแล้ว ลงเฟซลงไลน์ก็จริง แต่ปูจะไม่ค่อยลบรูป เพราะว่า ตัดใจลบรูปไม่ค่อยได้ เวลาเราไปเที่ยว ไปเที่ยวในแต่ละที่เราก็ถ่ายรูปมาเยอะมาก ซึ่งเราไม่อยากลบ เพื่อนก็บอกว่าถ้าไม่ลบก็ให้ถ่ายข้อมูลใส่ แฟลชไดรฟ์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ปูก็ขี้เกียจทำแล้ว เพราะว่า แฟลชไดรฟ์มีเยอะมาก มีรูปเยอะมาก เพราะเป็นคนชอบถ่ายรูป ชอบถ่ายวิดีโออยู่แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต้องแก้ไขยังไง ปูอยากให้หมดฝน เพราะว่าตอนนี้อยากไปเที่ยวมาก อยากไปเที่ยวต่างจังหวัด อยากไปน่านมาก แต่ก็ กำลังวางแผนอยู่ว่าอยากไป แต่ก็ยังหาเพื่อนที่จะไปด้วยอยู่ ซึ่งหายากมาก เพื่อนที่จะไป ค้างกับเราได้ เที่ยวกับเราได้ ถ่ายรูปให้เราได้ หาได้น้อยมากเลย ไม่มีคู่ก็ ก็จะยากนิดนึงเนาะ ไม่มีใคร ถ่ายรูปให้ ปูก็อาศัยเพื่อนถ่ายให้ บางครั้งก็ต้องใช้ขาตั้งกล้องช่วย เพราะว่าเพื่อนก็มือสั่น ถ่ายรูปไม่สวย แต่เราอะถ่ายรูปให้เพื่อนสวยมาก โชคร้ายตรงที่เพื่อนอะถ่ายรูปไม่เก่ง ขาตั้งกล้องเนี่ยก็ถ่ายไม่สวยเหมือนคนถ่าย เพราะว่าในการจับภาพจับวิวอะไรอย่างเงี้ย มุมมันก็จะได้น้อยมาก อยากมีเพื่อนที่แบบ ถ่ายรูปเก่งๆอะ ถ่ายรูปให้เราแบบดูสวยอะ เวลาเราไปไหนเราก็อยากเก็บภาพไว้เนาะ เพราะเราเราเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยไง แต่เพื่อนอะ เป็นคนมือสั่น เมื่อก่อนปูก็จะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งถ่ายรูปสวยมาก แต่ตอนนี้ด้วยวัย ก็ทำให้ ถ่ายรูปไม่ค่อยสวยละ คือสายตาไม่ได้ด้วย ถ่ายรูปมาก็จะออกเบอร์เบอร์ ซึ่งปูก็ จะต้องมีอาวุธช่วยนิดนึงก็คือตั้งกล้องไว้ แต่ว่าในแต่ละวิวเนี่ย บางครั้งมันก็ยากและอย่างหนึ่ง เวลาเราไปสถานที่ที่สวยๆ คนมันก็เยอะ เราจะมัวแต่มาตั้งขาตั้งกล้องอ่ะ มันก็ไม่ใช่ คนก็จะรอคิวยาว เดี๋ยวเขาก็จะด่าเราเนาะ มันก็ต้องรีบๆกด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  บางทีก็ กดมาสิบรูปได้รูปสวยสักสองรูปอะไรอย่างเงี้ย บางทีไม่ได้สวยเลย เสียใจมาก ย้อนกลับไปถ่ายอีกก็ไม่ได้แล้ว เพราะว่าออกมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น จะมีใครไหมอ่ะที่ไปกับเราได้ทุกที่แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายวิดีโอให้เราแบบมือนิ่งๆอ่ะ อยากได้มากเลยแบบนั้น หาซื้อได้ที่ไหน ราคาเท่าไหร่